กวักมรกต ขยายพันธุ์โดยการ ปักชำในน้ำนะคะ ดูรากนะคะ เยอะมากค่ะ นี่นะคะ มรกตขยายพันธุ์ในน้ำ ได้แล้วค่ะ ดูรากสิคะ เยอะมากค่ะ กิ่งนี้ก็ลงดินได้แล้วค่ะ นอกจากใบแล้ว กิ่งก็ยังสามารถ ปักชำในน้ำได้ค่ะ ใช้เวลาไม่ถึงเดือนนะคะ งอกรากแล้วค่ะ กวักมรกตนะคะ ต้นไม้นำโชคนะคะ จะพาโชคดีมาให้นะคะ เราได้มา 8 มกราคม 2565 นะคะ ปีนี้ปีแห่งความโชคดีนะคะ กวักมรกต งามมากนะคะ ทั้งหมดก็มี ประมาณเกือบ20 กิ่งที่เห็นเนี่ยนะคะ ที่ยื่นออกมาเนี่ยนะคะ ส่วนช่อนี้นะ ช่อนี้นับใบแล้วจะมี 19 ใบนะคะ แล้วเราก็จะนำมาขยายพันธุ์นะคะ แล้วก็จะ ใช้มีดนะคะ ตัด นะคะ มาออกมาหนึ่งกิ่งนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ตัดออกมาแล้วนะคะ มันปลายนี้เราก็จะตัด เฉียงๆนะคะ เฉียงๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตักลงแช่น้ำลงไปนะ ก็เป็นน้ำธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ไม่ได้ใส่น้ำยาเร่งรากหรือสารอะไรเลยนะคะ ดูกวักมรกตนะคะ กิ่งที่เรานำมาแช่น้ำไว้นะ นี่นะคะ เดือนกว่านะคะ นี่นะ เดือนกว่างอกรากแล้วค่ะ โอ้โห รากเยอะมากเลย
ปักชำโดยการแช่น้ำนะครับ งอกรากคือแบบ หมดเบิดคำสีว่ารากเยอะมากเลยครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับ
โอ้โห รากเยอะเลยนะ
เยอะมากเลยครับ
เกือบ2 เดือนป่ะเนี่ย
เกือบ2 เดือนครับ
เพราะวันนี้วันที่ 7 มีนาคม 65 ใช่ไหม เราปักไว้ตั้งแต่วันที่
ใช่ครับ
9 มกราคม 65นะคะ
เกือบ2 เดือน
เกือบ2 เดือนนะ
ครับ
รากตึมเลยนะ
ใช่
นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราลงปลูกในดินนะคะ สามารถนำฝักมรกตมาปักชำในน้ำได้นะคะ จะเห็นว่ารากงอกเยอะมากเลยนะคะ กิ่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นกิ่งที่ใช้ในการชำน้ำเนี่ย ไม่ควรเป็นกิ่งแก่นะคะ
กิ่งแก่จะเกิดรากช้ามากค่ะ ควรนำไปปลูกลงดินดีกว่าค่ะ
แต่ถ้าเป็นกิ่งอ่อนหน่อยนะคะ แบบกิ่งนี้นะคะ ก็ไม่อ่อนมากนะคะนะ กิ่งนี้ก็แก่ปานกลางนะ อันนี้ก็งอกรากนะคะ อันนี้รากอายุ 20 วันค่ะ เห็นว่ากวักมรกตสามารถขยายพันธุ์ โดย การปักชำในน้ำได้ค่ะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะก็งอกรากแล้วค่ะ อันนี้ งอกรากมาตั้งแต่10 วันแล้วนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ งอกรากมาตั้งแต่10 วันแล้วนะคะ อันนี้มากนะคะ อันนี้เราควรจะนำปลูกลงดินแล้วนะคะ เพราะรากออกสีเขียวแล้วค่ะ แสดงว่าฝักมรกตสามารถขยายพันธุ์โดยการปักชำในน้ำได้ แต่กิ่งที่เหมาะ ในการปักชำนะ เป็นกิ่งที่อ่อนหรือแก่ปานกลางนะคะ อย่าให้แก่มากนะคะ แก่มากก็ต้องใช้วิธีอื่น เช่นปักลงดินนะคะ นี่ก็เป็นฝักมรกตนะคะ ที่เราปักชำในน้ำนะคะ จะเห็นว่ารากนี่นะคะ ประมาณ20 วันค่ะ รากเยอะมากนะคะ ก็เป็นน้ำธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ไม่ได้ใส่สารเคมีหรือสาร เร่งรากเลยนะคะ นี่นะคะนะ ดูปลายนะ แล้วก็ตัดธรรมดาเนี่ยค่ะ นะคะ กิ่งนี้ก็อยู่ที่ต้นไม่ค่อยงามนะคะ ก็เลยตัด มาขยายพันธุ์ โดยการปักชำในน้ำดูนะคะ นี่นะคะ ก็งอกรากนะ ได้ดีนะคะ เราก็สามารถ นำฝักมรกตมาปักชำในน้ำได้ค่ะ นี่นะคะ ขยายให้เห็นรากชัดๆเลยนะคะ กิ่งนี้ก็ลงดินได้แล้วค่ะ
ก็จะนำฝักมรกตนะคะ ที่ออกรากสีเขียวนี่นะคะ นี่นะคะ เนี่ยประมาณ2 เดือนกว่าแล้วค่ะ ลองปลูกในดินนะคะนะ ต้นนี้ กิ่งออกกิ่งแก่ปานกลางนะ ไม่แก่มากนะคะ ก็งอกรากแล้วเหมือนกันนะคะ นี่รากประมาณ1 เดือนนะคะ ปลูกเสร็จแล้วค่ะ เราก็ดูแลนะคะ โดยการวางในที่ร่มก่อนนะคะ แล้วก็ดูแลรดน้ำก่อนนะคะ แรกๆนะคะ อย่าให้น้ำแห้งนะคะ ถ้าแห้งก็ต้องรดน้ำหน่อยนะคะ ฝักมรกตค่ะ ที่ปลูกโดย กิ่งอ่อนแล้วก็กิ่งแก่ปานกลางนะคะ โดยนำมาแช่น้ำงอกรากแล้วเอาลงดินนะคะ ต้นนี้เป็นกิ่งอ่อนนะคะ ต้นนี้ก็เป็นกิ่ง แก่ปานกลางค่ะ